จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะค่ะวันนี้นะคะ เอาใจสาวกคนชอบกินเต้าหู้นะคะ มาค่ะวันนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูเต้าหู้ผัดพริกอ่อนค่ะ วันนี้นะคะ การจะใช้เต้าหู้แผ่นแข็งค่ะเต้าหู้แผ่นแข็งอะที่การใช้อะมันแผ่นแข็งก็จริงอะแต่ว่ามันนิ่มการก็จะใช้1แผ่นค่ะ ได้เต้าหู้มาปุ๊บล้างก่อนนะ ล้างผ่านน้ำก่อน ล้าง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 เสร็จแล้วก็เอามาซับให้แห้ง ซับให้แห้งเสร็จแล้วก็มาหั่นก็จะหั่นลักษณะแบบนี้นะคะ หรือใครจะหั่นให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้ นี่เลยค่ะ เตรียมไว้นะคะ1แผ่นค่ะ มันก็จะดูน่ากินเนาะ ไม่คับปากจนเกินไปพริกอ่อน2เม็ด หอมใหญ่1ซีก ต้นหอมประมาณ 2-3 ต้น หั่นท่อนแบบนี้ค่ะ กระเทียมไทยโขลกหยาบๆแบบนี้นะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดอร่อยอร่อยผัดง่ายๆนะ ทำเป็นเมนูราดข้าวได้เลยนะคะ เมนูนี้ค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ มาค่ะ ก่อนที่ว่าเราจะไปผัดกันนะคะ การจะเตรียมทำน้ำซอสนะคะสำหรับผัดค่ะ การจะใส่น้ำตาลทรายค่ะ1ช้อนชา น้ำมันหอยหรือซอสหอยนางรมนะคะ นี่สักประมาณ2ช้อนแบบไม่พูนเนาะ ประมาณนี้ ซอสปรุงรสค่ะ1ช้อน ใส่น้ำเปล่าประมาณ5ช้อนนะคะ ให้มันมีน้ำ5ช้อนนี่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถชิมได้ค่ะ ว่าน้ำซอสมันมีรสชาติเป็นยังไงเนาะ เหมือนกับเตรียมน้ำซอสไว้แบบนำร่องค่ะขาดเหลืออะไรเดี๋ยวเราค่อยไปปรับแต่งกันในกระทะ ทีนี้มันก็จะง่ายขึ้นละ ลองทำกันดูนะคะ ใครที่ยังไม่เคยทำแบบของการเงี้ยทำดูนะ มันง่ายต่อชีวิตมากขึ้นเลย <laughs> ไปค่ะ ลงมือผัดกันค่ะ ค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ ลงไปค่ะสำหรับผัดนี่เลย ใครชอบเต้าหู้นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ เมนูนี้ ค่ะ กระเทียมนะคะ เจียวให้เหลืองก่อนค่ะ เสร็จแล้วเอาเต้าหู้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ กระเทียมนะคะ ไม่ต้องเหลืองมาก นี่เลย หรือใครจะเอาเต้าหู้ไปทอดก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าการจะเอามาทอดพร้อมกับกระเทียมแบบนี้ค่ะ ทอดแค่ว่าเขาเรียกว่าอะไร เอามาเจียวกับกระเทียม ให้มันพอเหลืองๆ ให้เต้าหู้อะค่ะ มันตึงๆขึ้นนะคะ ใครจะเอาเป็นเต้าหู้นะคะ ไปทอดก่อนก็ได้ค่ะ ทอดให้พอตึงๆอะค่ะ แล้วค่อยเอาลงมาผัดแบบนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ ไม่ผิดนะคะ เต้าหู้นะ กระเทียมค่ะ เหลืองแบบนี้แล้วค่ะ การก็จะเอาน้ำซอสนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เต้าหู้กันให้พอตึงๆแค่นี้ค่ะ น้ำซอสผัดใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยผักค่ะ ก็จะมีพริกอ่อนนะคะ หอมใหญ่ค่ะ ใส่ลงไปจ้า ผัดค่ะ คลุกเคล้านะคะ ใช้ไฟแรงสุดได้เลยค่ะ ชิมปรับแต่งรสชาติดูนะคะ เห็นว่าน้ำน้อยสามารถเพิ่มเติมน้ำได้เล็กน้อยค่ะ ผัดไฟแรงๆเนาะช่องแช่งช่องแช่งเหมือนร้านตามสั่งอะค่ะ รสชาตินะคะ โอเคค่ะ ของการได้ที่แล้ว ถ้าอยากจะให้หอมน้ำปลาค่ะ เติมน้ำปลานะคะ เล็กน้อยค่ะ แบบนี้นะคะ ลงไปค่ะคลุกเคล้าค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่ต้นหอมหั่นท่อนค่ะลงไปคลุกเคล้า2ทีค่ะ จัดจานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ วิธีการทำแบบนี้ใส่น้ำปลาทีหลังอะค่ะ มันจะทำให้มันจะหอมน้ำปลานะคะ แล้วก็จะมีความน่ากินค่ะ ลองทำดูนะคะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า เต้าหู้ผัดพริกอ่อนค่ะ ผัดหอมๆผัดง่ายๆ อร่อยๆนะคะ นี่เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ อีกหนึ่งเมนูทำง่าย ๆนะคะ ผัดเร็วๆค่ะ อร่อยง่ายๆ ราดข้าวกันนะคะ ข้าวสวยร้อนๆมาจ้า ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ นี่เลยจ้า